เออ
กล้องเขากล้องง่ายกัน แม่นถ้าเขา
มึง
สวัสดีครับพี่น้องปองไปช่อง
มึงมึงนี่แม่ว่า โง่เจ้าเว้ยเจ้ามามักเลยนะ
บ่าวต่อจอครับผมมินี่
หนักดิ
คำคำแล้วครับ
เดี๋ยวไป
ไปถือขวด
กบบึ้งกล้องมา
มื้อเช้านี้ไปหางหนูได้ขัวหนูมาเลยพี่น้อง
ปลาร้าบ้าวนี่พ้นมาโซ่เนี่ย เมื่อไหร่จะได้กินเบียร์
ขัวแล้วครับบ่ทันได้เบิ่ง วิธีขัวดอก ขัวหนูใส่น้ำปลาร้าพร้อม
ใส่รัก
เออนั่นเพราะว่า ขัวหนูใส่ฮอดน้ำปลาร้าเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องอืม บ่าวนิพนธ์น้ำปลาร้าบ่าวนิพนธ์
ให้หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มซ้ำ
นี่ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยว่าบ่าวนิพนธ์มาใส่หลายเค็ม นี่ครับขัวหนูครับผมบ่ได้เบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ มีฮอดวิธีการกินน่ะ
อธิบายนะเชฟเฮ็ดได้ยังไง
มีหนูสองตัวบักใหญ่ นี่บรรยากาศ
เชฟปอนน่ะ
อยู่เว้ย
บ้านๆ
นี่ไปเกี่ยวหญ้านะดีเจภูมิเหรอ
อยู่ไสครับ
น้ำปลาร้า
ไว้มาไกลๆเนาะ จากว้าย
อืมครับ ตาบ่าวนิพนธ์
แลนห้องตายเลยตัวน้อยๆอ่ะ
ใส่ขัวหนูก็ได้ตำส้มก็แซ่บ
มันสิมาทั้งหอน้ำประปาเนาะ
ครับบรรยากาศนี่ครับ
เมื่อไหร่ เป็นท้องน้าอยู่
มันไปหมุนกินต้นไม้
มื้อนี้ก็ไปหางไว้อยู่
อยู่ข้างรั้ว
จักสิถูกบ่ถูก หนูเงินตัวหนึ่ง
ไม่ใช่ ฮะ มามาสด
เหลืออยู่เต็มกระทะ
มาอาเตาเลย
หนูสองตัวครับพี่น้อง
มาแต่
เมียเขามายังไป
ส่งมือครับ
เนี่ย
ที่ไหนครับ
มาลุงงูข้างในอะไรมึงก็กล้าข้างไกลเนี่ย
ไม่ยัง
โควิดเนาะ
สร้างโจ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยน่าเลี้ยงตั้งว่าแต่กล้วยใหญ่น่าติดน้ำโทเวโควิดเนี่ย น่ายังไม่ได้ไปในเมียง คุ้มเขาบ่
บ่ได้ถ่ายวิธี
บอกครับ
ผัดใส่หยังแหน่หยังแหน่ครับ นี่ฮอดวิธีการกินแล้วครับพี่น้อง
มือสิ คุ้มมือกับไปหายิงนกเยอะ มือนี่ตัวกิน
ยิงทางไหนครับ
อืมเขามันมีตัว
โอ้ยยังไปบอกอยู่ว่ายิงทางไหนห่ามึงเอ้ยแม่งไปยิงในน้ำพู้น กูละงึด
เมื่อแบบปุ่ม
ดีเจภูมิ
ได้หลายมา
ต้นยิงในซี่โต
มัน
ตัวยิงวะ
เป็นผู้ติดตามมา
โอ้ยเลยนกเขาสวาเนาะยิงนกเขาสวากับทำรังแก่คนมันมีทางสูนวะ
เขาว่าหอบ
สำหรับข้อปีนวะ
นี่ครับผม
หมอบใครแล้ว
ยิงหมอบใกล้ไม่หัก โอ้ย
กวางครับ
เอาครับบัดนี้บ่าวตจอสิได้กิน
เป็นอะไรเสียบบ่
จับครับ
ขัวหนูนำเพิ่นแล้วครับเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
หึ
จับด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ่าวตจอครับพอได้
ถ้าว่าบ่แซ่บสิบ่เอิ้นสู้กินอีกเนาะ เผ็ดบ่
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับผม